อันนี้เป็นเห็ดที่วันล้างทำความสะอาดนะคะ พร้อมกินสำหรับขายปลีกมันก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่ง ไม่เหมือนกับขายส่งโรงงานนะคะ ขายปลีกวันก็จะขายแค่เพื่อนค่ะทุกคน เหมือนเมื่อก่อนนี้วันก็เก็บไปให้เพื่อนกินฟรีค่ะ หลังๆวันก็เพื่อนเกรงใจค่ะทุกคน เขาก็ขอซื้อวันก็จะขายราคาเดียวกับโรงงานนะคะ โรงงานซื้อเท่าไหร่เราก็เอ่อมาคิดค่าทำความสะอาดเห็ดนิดนึง แต่ว่าเราจะทำเพิ่มจากที่เราเก็บขายโรงงาน เยอะมากค่ะ แต่ว่าเห็ดก็จะสะอาดประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้วันไปทำงานก็จะเก็บเห็ดแค่ส่งเพื่อนค่ะทุกคน แบบ วันละกิโลสองกิโล แค่นั้นก็พอนะคะ ก็ได้ไปเดินป่าไปออกกำลังกายก็สนุกแล้วค่ะทุกคน ขายได้ไม่ได้เงินพอแบบ รวยอะไรแบบนั้นนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้นะคะมีเมนู ผัดกะเพราเห็ดมันปูฝรั่ง เมนูอาหารไทยประยุกต์ที่สวีเดนนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ สูตรและวิธีการทำคือประยุกต์นะทุกคน บ้านอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ เราจะใส่ พริกกับกระเทียมลงไปผัดในน้ำมันก่อนไม่ได้ค่ะทุกคน มันจะฉุนมากนะคะ เราเอาเนื้อลงก่อน อันนี้เป็นเนื้อสับนะคะ จะทำไปกินกับเพื่อนที่ทำงานด้วยก็เลย ใส่เนื้อค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็มีแครอทเพิ่มสีสันค่ะ พริกกับกระเทียมเราใส่สุดท้ายเลยนะคะทุกคนจ๋า ไม่งั้นอพาร์ตเมนต์จะกลิ่นฉุนมากๆเลยค่ะ ใส่เห็ดมันปูได้เลยค่ะ สุกง่ายมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ให้มันกลมกล่อมเนาะ น้ำมันหอยค่ะ เอาทำท่าจะหมดจ้าทุกคน แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ตอนนี้ใส่พริกกับกระเทียมได้เลยค่ะทุกคน ซึ่งวันก็โขลกไว้นะคะ พริกสดแล้วก็พริกแห้งผสมกันเลย เมนูนี้คืออร่อยนะคะสำหรับเห็ดมันปูฝรั่งค่ะ แกงไม่อร่อยนะคะ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะทุกคน แกงแบบแกงเปรอะแบบอ่าอีสานไม่อร่อยค่ะ แต่ถ้าแกงเลียงใส่กุ้งสด ใส่ยอดผักหวาน ใส่ตำลึงแบบนั้นอร่อยค่ะ สูตรทางนี้จะใส่น้ำล้างครกด้วยนะคะทุกคน ล้างเอากลิ่นหอมของพริกกับกระเทียมค่ะ ปรุงรสแค่นี้ค่ะ ไม่เน้นซอสมากนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราจะไม่ได้รสชาติของเห็ดค่ะ วันทำกับข้าววันจะใส่น้ำซอสหน่อยนะคะ เพราะว่าวันจะเอาไปกินที่ทำงานค่ะ คือถ้าไม่มีน้ำซอสเลย มันก็จะแห้งมากเลยค่ะ เวลาเรากินกับข้าว ชอบกินแบบนี้นะคะ ใส่น้ำซอสด้วย ขอชิมรสก่อน เห็ดมันปูไซส์นี้จะอร่อย มันจะหอมๆกรุบๆค่ะ แล้วเวลาผัดกะเพราคือมันจะมีกลิ่นหอมของเห็ดมันปูนะคะ ใส่ผงปรุงรสอีกนิดอีกนิดหน่อยค่ะ อื้อหือ ว่าจะไม่เผ็ด มันจะเอาไปกินกับเพื่อนฝรั่งด้วยนะคะทุกคน เอาไปทำ ทำเป็นอาหารไปกินที่ทำงานค่ะ เดี๋ยววันจะต้องเอาไปอุ่นในที่ทำงานอีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะกินข้าวเที่ยงพรุ่งนี้ค่ะ กะเพราค่ะ กะเพรามาถึง <laughs> ออกมาจากร้านใบเขียว พอมาใส่ในตู้เย็นวันหนึ่ง ใบเป็นสีน้ำตาลเลยจ้าทุกคน แล้วที่เหลือก็จะได้ทิ้งค่ะ อ่า เสียดายมากๆเลยค่ะ ซื้อมาแล้วเก็บไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าวัน เดินทางมาจากนอร์เวย์เนาะ กว่าจะมาถึงสวีเดนค่ะ มันอยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้แช่มาทุกคน เวลามันอยู่ข้างนอกกว่าจะมาได้ใส่ตู้เย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ผัดกะเพราเห็ดมันปูฝรั่งค่ะ เมนูวันนี้นะคะ กะเพราเห็ดมันปูฝรั่งจ้า ใส่หมูสับเนื้อสับนะคะ